สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ใน 48 ชั่วโมงเนี้ยนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างเราไปดูกันค่ะ เรามาดูกันนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นชุดไพ่ทาโร่ค่ะ อยากจะบอกอะไรคุณนะคะใน 48 ชั่วโมงนี้นะคะ จะมีอะไรยังไงบ้าง ดูเหมือนว่าถ้าพูดถึงเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ อาจจะดูนิ่งๆสถานการณ์นะคะ อาจจะต้องรอดูเชิง มันมีความนิ่ง โอ้นะคะ การเงินยังไม่โดดเด่นอะไรมากนัก เป็นสถานการณ์ที่ต้องใช้ความสงบเยือกเย็นนะ ความแน่วแน่บางอย่างนะคะอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่คุณรู้สึกกลัดกลุ้มอยู่แล้ว หรืออาจจะมีบางอย่างที่คุณอาจจะต้องต่อสู้ฝ่าฟัน เพราะฉะนั้นใน 48 ชั่วโมงนี้นะคะ ก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้นมากนัก แต่ทุกอย่างมันนิ่งค่ะ มันเป็นไปตามสเต็ปนะคะ เป็นไปตามสเต็ปของเขานะคะ คุณอาจจะยังต้องสู้งานนะคะ หรือในบางคนก็อาจจะมีบางเรื่องบางอย่างให้วิตกกัดกุ้ม แต่ในขณะเดียวกันนะคะ บางเรื่องมันก็อาจจะไม่ได้เลวร้ายไปอย่างที่คุณคิดนะคะ เพราะนั้นความวิตกกังวลบางทีเราอาจจะต้องพยายามลดลงนะคะ หรือมองสิ่งรอบตัวให้มันเป็นบวกมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าคุณจะเห็นถึงการฝ่าฟันการพยายามต่อสู้กับการงานเนี่ย โดยเฉพาะในเรื่องของการงาน มันมีหลายเรื่องที่คุณจะต้องทำต้องลงแรง ต้องฝ่าฟันอยู่แล้วนะคะ เพราะนั้นเอาแรงกายแรงใจหรือว่าพลังใจที่อาจจะไปสูญเสียกับการวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะ เอามาทุ่มเทกับการงาน แล้วก็ทำมาอย่างเต็มที่นะคะ ทีเนี้ยในบางคนอาจจะรู้สึกกัดกุ้มวิตกกังวลในเรื่องของการเงินที่อาจจะเหมือนติดขัดหรือว่ากลัวว่าจะหาช่องทางรายได้เสริมจากทางไหนได้บ้างนะคะ เนื่องจากอาจจะมีช่วงหรือวิกฤตที่ทำให้รู้สึกว่าเงินอาจจะไม่พอใช้หรือวิตกกัดกุ้มไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์คุณจะเห็นว่า สิ่งที่ดีๆนะคะ มันมีอย่างแน่นอน แต่มันอาจจะไม่ได้มาแบบฉับพลันทันด่วนนะคะ เพราะเป็นสถานการณ์ของคนที่อาจจะดูมีความตึงเครียดหรือว่า ต้องรอดูเชิงนะคะ รอดูเชิง ทำใจให้สบาย ทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นไปนะคะ จะค่อยๆดีขึ้น ในขณะเดียวกันในบางคนคุณอาจจะรู้สึกว่า จริงๆแล้วเนี่ย ฉันขออยู่แบบเฉยๆ นิ่งๆ นะคะ ไม่อยากที่จะ ใช้พลังงานไปกับอะไรจนเหนื่อยจนเกินไปอ่ะ เพราะชีวิตมันก็เหมือนล้าอยู่แล้วในบางคนนะคะ เพราะนั้นคุณอาจจะรู้สึกได้เลยว่าโอเคแหละ มันถึงจุดที่ฉันอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปทำใจให้สบายแล้วบ้าง นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ คนที่ผ่านมาเจอนะคะ เพราะนั้น เดี๋ยว ขอเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ ขอเพิ่มเติมไพ่นางฟ้าสักหน่อยก็แล้วกัน มาดูเซตไพ่นางฟ้าไพ่ออราเคิลนะคะ อยากจะ แนะนำบอกอะไรคุณเพิ่มเติม นะคะ สำหรับใบแรกนะคะ อย่าตัดสิน ตัวเองและก็คนอื่น อย่าตัดสินว่า คนนั้นไม่ดี คนนี้ไม่ดี หรือคนนั้นดี คนนี้ดี เพราะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปตัดสินใคร แม้แต่ตัวคุณเองก็อย่าตัดสินว่า ฉันเป็นแบบนี้ ฉันคงไม่ดีแล้วล่ะ ฉันคงไม่ประสบความสำเร็จ ฉันคงแย่ ฉัน หรือตัดสินทั้งบวกและลบอะค่ะ อย่าตัดสินอะไรทั้งนั้นนะคะ แต่ว่า ให้เราเนี่ยพยายามที่จะ มีความเมตตาดีกว่า โดยเฉพาะ การเจอเรื่องราวที่ toxic หรือปัญหารอบตัวอะไรกันเนี่ยค่ะ ที่ทำให้คุณอาจจะรู้สึกกัดกุ้มเหนื่อยล้านะคะ เพราะนั้น พยายามมีเมตตาในตัวเอง มีความรักรักตัวเอง นะคะ แล้วก็เข้าใจคนอื่นที่บางทีเขาอาจจะ toxic หรือแย่กับเรา แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยให้เขาอะทำแย่กับเรานะคะ แต่บางทีการไม่แคร์ การสงสารคนคนหนึ่งหรือแม้แต่ตัวเราเองเนี่ย มันก็จะทำให้เราเข้าใจอะไรมากขึ้น แล้วก็ไม่เอา ความรู้สึกของเราอะไปจมปักอยู่กับ สิ่งแย่ๆเหล่านั้นนะคะ เพราะเราจะรู้สึกว่าเขาทำแบบนี้เขาเป็นแบบนี้ เพราะเขาอาจจะมีปัญหาชีวิตเนาะ เขาคงเคยผ่านอะไรมาแบบนี้เนาะ คือบางที เราก็ ต้องบอกว่าบางทีมันต้องคิดแบบนี้นะคะ เพื่อทำให้เราอะเข้าใจแล้วก็ ลดระดับความทุกข์ใจไปได้ในระดับหนึ่งเลย นะคะ แล้วทีนี้นะคะ หัวใจของคุณน่ะ อย่าลืม อย่าละเลย ละทิ้งความต้องการของตัวเอง นะคะ เพราะนั้น ซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับความรู้สึก เราอยากได้อะไร เราต้องการอะไร เราอยากจะทำอะไร นะคะ บางครั้งอ่ะ เราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองบ้างนะคะ หันมาดูใจตัวเองบ้าง นะ หัวใจของเรา ความรัก ความสุข ความ การงาน การเงิน หรืออะไรก็ตามที่คุณปรารถนา หรือบางอย่างที่คุณต้องการน่ะ นะคะ ลองถามใจของตัวคุณนะว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกันแน่ โลกจักรวาลเขากำลังเปิดประตูให้คุณไปสู่ความมั่งคั่งนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีถ้าคุณรู้สึกท้อใจมีปัญหา ให้รอสักหน่อยนะคะ คือทุกอย่างมันเป็นไปตามสเต็ปนะคะ มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ เพราะนั้นเอาเป็นว่าความมั่งคั่งเนี่ย คือตอนเนี้ย จักรวาลเขาเปิดให้คุณแล้ว เพียงแค่รอคุณเดินไปถึงนะคะ และระหว่างทางอ่ะ กว่าจะเดินไปถึงแน่นอนมันเป็นธรรมดา มันคือชีวิตค่ะ ที่คุณอาจจะต้องผ่านระยะทางเนาะ จากกรุงเทพไปเชียงใหม่อย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่แบบ หลับตาแล้วถึงเลยใช่ไหมคะ บางทีการขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันไม่ใช่เรื่อง หรือมันไม่ใช่เรื่องที่จะหนักหนาอะไรนะคะ ลองขอความช่วยเหลือคนอื่นบ้าง ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยจนเกินไป นะคะ บางทีมันก็ดีกว่าการที่จะแบบก้มหน้าก้มตาแก้ปัญหาหรือทำอะไรอยู่คนเดียวนะคะ ลองขอความช่วยเหลือคนอื่นดู ขอเป็นใบสุดท้ายนะคะ เนี่ยค่ะ เสี่ยง นะคะ ลองเสี่ยงดูค่ะ แล้วก็เวลาปรารถนาอะไรอย่าคิดอย่างเดียว อย่านั่งคิดนั่งฝัน นั่งจินตนาการอย่างเดียว แต่ลงมือทำ คุณต้องเสี่ยง นะคะ หัวใจของคุณความรู้สึกของคุณต้องการอะไร ปรารถนาสิ่งใด ใส่จัดเต็ม นะคะ เมื่อใจมานะ ใจพร้อม กายพร้อม เราทำได้นะ เพราะนั้นใส่ไปเลยค่ะ ใส่ให้เต็มที่เต็มเหนียว นะคะ โอเคค่ะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคแหละในช่วง 48 ชั่วโมงสิ่งที่คุณจะเจอเนี่ย บางทีมันฟังดูมันก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้า หรือพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีเลิศอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ ไพ่นางฟ้า ให้กำลังใจคุณได้ในระดับหนึ่งแล้ว แล้วเชื่อว่า ใน 48 ชั่วโมงเนี้ย ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างมันยังไม่คืบหน้าให้คุณเห็นเป็นกิจจลักษณะ แต่อย่างน้อยเชื่อว่าจิตใจของคุณนะคะ มันจะมีพลังมากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ